ค่ะ กลุ่มของดิฉันได้หัวข้อที่ แปด อธิบายว่าจรรยาบรรณของนักวิจัยมีความสำคัญอย่างไร เหตุใดนักวิจัยจึงมีจรรยาบรรณ จรรยาบรรณของนักวิจัยมีความสำคัญอย่างยิ่งในการสร้างความน่าเชื่อถือ และความไว้วางใจในงานวิจัย รวมถึงส่งเสริมความก้าวหน้าทางวิชาการและสังคม การปฏิบัติตามจรรยาบรรณจะช่วยป้องกันความเสียหายที่อาจจะเกิดขึ้นจากการวิจัย และส่งเสริมการพัฒนาองค์ความรู้ที่มีคุณภาพ และประโยชน์ต่อส่วนรวมค่ะ ความสำคัญของจรรยาบรรณนักวิจัยมีดังนี้ หนึ่ง สร้างความน่าเชื่อถือและยอมรับ การยึดมั่นในจรรยาบรรณทำให้นักวิจัยได้รับความไว้วางใจจากสาธารณชน ผู้ร่วมงานและผู้มีส่วนได้ส่วนเสีย สอง ปกป้องสิทธิและสวัสดิภาพของกลุ่มตัวอย่าง จรรยาบรรณกำหนดให้นักวิจัยต้องมีคำนึงถึงสิทธิเสรีภาพและความปลอดภัยของกลุ่มตัวอย่างที่เข้าร่วมการวิจัย ไม่ว่าจะเป็นคน สัตว์ และสิ่งแวดล้อม การได้รับความยินยอมโดยสมัครใจ สาม ส่งเสริมความก้าวหน้าทางวิชาการที่ยั่งยืน การวิจัยที่ขาดจรรยาบรรณ เช่น การลอกเลียนแบบ การปลอมแปลงข้อมูล หรือการบิดเบียนผลลัพธ์ สี่ ป้องกันความขัดแย้งทางประโยชน์ จรรยาบรรณช่วยให้นักวิจัยตระหนักถึงสถานการณ์ที่อาจจะเกิดความขัดแย้งทางผลประโยชน์ เช่น การรับทุนวิจัยที่มีเงื่อนไขแอบแฝง หรือการมีส่วนร่วมได้ส่วนเสียกับผลการวิจัย ห้า รักษาชื่อเสียงและศักดิ์ศรีของวิชาชีพ นักวิจัยถือเป็นผู้ที่มีบทบาทความสำคัญในการสร้างสรรค์และพัฒนาสังคม การประพฤติตนตามจรรยาบรรณไม่เพียงแต่จะส่งผลที่ดีต่อนักวิจัยเอง แต่ยังช่วยรักษาชื่อเสียงและศักดิ์ศรีของวงวิชาชีพโดยรวมได้ หัวข้อต่อไปจะเป็นเหตุผลที่นักวิจัยจะต้องมีจรรยาบรรณ นักวิจัยจำเป็นต้องมีจรรยาบรรณเพื่อให้งานวิจัยมีความน่าเชื่อถือและได้รับการยอมรับ โดยเฉพาะในด้านความซื่อสัตย์สุจริตต่อข้อมูล ไม่บิดเบียนหรือปลอมแปลงผล นอกจากนี้ยังช่วยปกป้องสิทธิและความปลอดภัยของกลุ่มตัวอย่างที่เข้ามาร่วมกับวิจัย รวมถึงป้องป้องกันความขัดแย้งทางผลประโยชน์และส่งเสริมความก้าวหน้าทางวิชาการอย่างยั่งยืน การยึดมั่นในจรรยาบรรณจึงต้องมีการรักษาศักดิ์ศรีของวิชาชีพ และสร้างประโยชน์สูงสุดแก่สังคมอย่างแท้จริงค่ะ กลุ่มดิฉันก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ขอบคุณค่ะ